ตัวอะไรอ่ะ
เลย แต่ก็อดซิลล่าอยู่หน้ากูนะ
นั่นตัวอะไรอ่ะตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
ก็อดซิลล่าอยู่หน้า นั่งขี้ <laughs> มึงมึงมันดักหน้าห้องน้ำกู <laughs> เออกุญแจอยู่ไหนวะ
มันอยู่แถวนี้นะกูเจอละ
อันนี้ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่รู้แต่กุญแจมันอยู่ห้องไหน
เก็บแล้วเก็บแล้ว
อ่ะเปิดอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ไป เปิดได้เลยเปิดได้เลย แล้วเราปั่นไฟก่อนไหมปั่นไฟก่อนลงไป
เอ้ย
ไปปั่นเลย
เออเราไปปัดเราไปปัด
โอ้เสียงกระตุกหมดละ
ว่าย
อืมแบตเต็มละ
อ่าไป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 ที่ล่าง
ไม่ต้องรีบหาก็ได้นะค่อยๆหา
อืม save ชีวิตไว้ก่อน
เพราะมันต้องยังไงต้องหกโมงมันก็ต้องออกมันออกออกได้ตอนหกโมงดิถึงจะหาครบก็เถอะ
โอ้ยมาแล้ว โอ้ย Godzilla ตัวจริงมา <laughs> ตัวจริงมา
แถม
ก็เจอแล้วอยู่ท่อเจอหนึ่งละ อืมชิ้นที่หนึ่ง ไม่ได้ยินเสียงอีกชิ้นใกล้ๆนั่นเนี่ยเอ้ยอาจจะง่ายนะรอบเนี้ย นี่ไงชิ้นที่สองละ
ยังไม่เจอเลยอ่ะ
ขึ้นข้างบนดีกว่า เฮ้ยชิ้นที่สามอ่ะ
เอ้ยว่าเจอเจอละกูเจอกูไม่ได้เจอของนะกูเจอมันอ่ะ
มันสับปะหลังอะนะ <laughs>
เจ๋งดีเงี้ย
เออมีหนามเต็มเลยอ่ะ
เออดีอย่าง มันพันใหม่เหรอวะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง
กูเจอชิ้นที่สี่ละ
เยี่ยม ชิ้นที่สามเรียบร้อยละ ขึ้นมาใส่ก็ได้นะ Godzilla ไม่ดัก
โอ้ยเหี้ย
<laughs> กูก็อดซิลล่าอีกแล้ว
ไฟเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวกูไปปั่นเองไปไปเลยไปเลย ไม่ต้องกลัวมันหรอก
เดี๋ยวกูไปประกอบชุดให้
มันอยู่ซ้ายอ่ะ
คิว
easy
เดินไปแล้วมั้ง เสียงเครื่องดังมาก
อะไรเนี่ย ไหว เอาก็ซิล่ามาแต่เอ๋
ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ระวังนะก็ซิล่าดักอยู่ทาง ซ้าย
อุ้ย อ่าแล้วแบตแบตแบตกูหมดแล้ว
กำลังเดินกลับไปละ มันเดินกลับไปแล้ว
เอ้ย โอเคมาเดินไปตรงกลาง มีแบตให้ไหมวะเนี่ยเฮ้ยน่าจะมีแบตจากมาที่ห้อง
มีในในข้างใน
อยู่ในอยู่อยู่ในห้องเดี๋ยว
นี่นั่น
ไอ้ไอ้มันเผามาอยู่ข้างข้างล่างนั่นน่ะ
อืมเหลือชิ้นหนึ่งอ่ะไปหาชิ้นหนึ่งไหมนะ จะได้ครบครบ
เออ
มันมันมัน เดินไปแล้ว
มือช่วยกูด้วยกูกลัว กูปั่นเครื่องอยู่ Gozilla มันอยู่ไหนบอกกูที
หยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว
ไปไปไปขึ้นมากัน
Gozilla มันอยู่ไหน
ไม่รู้กูอยู่กับโอ๊ตกูอยู่ข้างล่าง
อ้าว
<laughs> ก็กูอยู่ข้างล่าง
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ดิอยู่ดิโอ๊ตเร็ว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 
แย่แล้ววะ
ปิดเลยปิดเลยปิดเลยมาแล้วมันมา
อ้าวปิดประตู นัดกูขอดูกล้องก่อนนะ
มามันมาไปซ้ายกันไปซ้าย
นั่นนะว่ามันมันมาประตูอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะมาประตูอีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดเลยปิดเลยปิดเลย
อ้าว
<laughs> มันดักกล้อง
เปิด มาไม่มากูไปตายเปิดกูกูเข้า
ไปยัง <laughs>
พี่ดาบแมม
Gozilla มาน้องปีด
เอาก็ได้อยู่ตรงหน้ากูอ่ะ
ก็ใส่ไปก่อนเลยก็ได้
มันเห็นกูแล้วอ่ะ
เออวิ่งวิ่งกลับไปละ
มันเห็นแค่
วิ่งกลับไปหามึงอ่ะ
ใส่ไปได้ก็ได้
แป๊บนึงไม่ใช่มันวิ่งไล่กูอยู่
มันจะบังคับไฟดับ
ใช่มันไล่โอ๊ตไปละ
อ๋อโอเค
ยังไม่ต้องปั่นนะรอรอโอ๊ตใส่ก่อนเพราะว่าใส่เสร็จเดี๋ยวไฟก็ดับ
มันมันหะ
ตอนนี้ Gozilla อยู่ไหนอะ
เฮ้ยตกใจหมดเลย
วิ่งกลับไปแล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เขาไปไหนวะ
กำลังใส่กำลังใส่หัวละ
ไปตรงแถวทางออกอ่ะ
ใส่ละใส่ละ
ไหนไฟไฟดับอ่ะ เอ้ยโอ๊ตมองไว้นะ
เออว่ะ
<laughs> มองมอง
มันต้องมองใช่ป่ะตัวนี้
yes ต้องมอง พอทำไมมองปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะ
ดูดู Gozilla กูหน่อยมันอยู่ไหนอะ กูปั่นเครื่องอยู่
ไม่ไม่ ดูไม่ได้
ว้าย
ไว้
ถึงหน้ามาดิ
เอ้ย
เอ้ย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 
นั่นมันเอาแล้วมันเอาแล้ว โอ๊ตลองหันไปดิ ลองหันหน้าหนีมา
อาจารย์อาจารย์
กูมองอยู่กูมองอยู่กูมองอยู่
อาจารย์มันได้จริงจ้ามันได้จริงจ้ามันได้จริงจ้า
เออกูหัน
เอ้ย
<laughs>
มอง
ต้องจ้องมันไว้
มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
หนีดีกว่า
เอ้ย
กูกูกำลังจะกูกังวลกูช่วยด้วย
เออ
เอ้ยนัดนัด
กูกำลังสติขึ้นมากับเก้าพัน
ว้าวเก้าพันเลยแต่ก็ที่ได้อยู่หน้ากูนะ
นั่นตัวอะไรอ่ะ นั่นตัวอะไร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 
ก็ที่ได้อยู่หน้ากู
ไอ้ก็อยู่อยู่หน้ามึงเหี้ยอะไรมันอยู่ข้างๆกูไอ้สัตว์
มันมันมีตัวคานมาด้วยอ่ะ ตัวคานตัวคาน
เอาขึ้นมาแล้วเหรอ
ตัวอะไรสักอย่างมันไล่ฆ่ากูมันไล่ฆ่ากู
เฮ้ย หนีเลย ปิดปิด เฮ้ยกูปิดต้น
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ใช่ไหมใช่ไหมตัว
ห้องห้องกูไม่ปลอดภัยเลย
ติดมาจากนักคนเล่นละวันละนั้นโอ้ไม่ใช่กอซิลล่า
ห้องกูไม่ปลอดภัยเลย
มันยืนติดบั๊กไอ้ <laughs> ยืนติดบั๊กอยู่ข้างห้อง
มันอยู่ไหนอ่ะกูกูกังวลมากแล้วเนี่ยกู
อ้าวมันติดพัก
มันไอ้นัทมัน
ใกล้แล้ว
เลยเอามันไม่ติดเลย
มัน มันอยู่กับ Godzilla มันอยู่กับ Godzilla สองตัว
เออ
เออ
เลยอะเออมา
โอ้ เฮ้ย นั่งขี้ดีกว่าเงี้ย ปิดห้องน้ำนั่งขี้ <laughs> มึงมึงมันดักหน้าห้องน้ำกู
สิบอันดับ
ไอ้ชายเลยตัวที่เราต้องมองอะ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันมันมัน
เดี๋ยวมันก็มา
respawn แล้ว แย่แล้วก็แปดสิบแล้ว
เออ ตอนนี้มัน ตีสี่แล้วตอนนี้
กูกูกังวล กู Godzilla ออกมาจากห้องน้ำ
เออ
กูแปดสิบห้าแล้ว
แล้วว่ามัน
ไม่มาไม่เจอสักแก
ตายดีกว่า
จี
ข้างๆไม่มีแล้ว
โอ้กูกูตายไปละ
เฮ้ยข้างๆมีชายอย่าเปิดประตูนะ
เออ เอ้ยเปิดเลย
อย่านะ
อะไรไม่เอาไม่
กูหันหลังไปกูเห็นมันเดินใส่หลังกู แบตหมดยังอ่ะ เมื่อมึงแบตเหลือยี่สิบห้า
เพิ่งปั่นไปเอง
อ้าวใครจะใครจะเป็นผู้เสี่ยงดวงไป
จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋
นัดนัด
จะเอ๋อยู่ซ้ายมือเรา
ไอ้นัดไอ้นัดอีกนิดเดียวไม่ต้องไปปั่นไฟก็ได้มั้งมันจะ
ซ้ายมือมันไปยัง โอ้โหดักหน้าห้อง โอ๊ตโอ๊ต โอ๊ตหันซ้ายมือมาดิ
โอ้โหไอ้เหี้ย กูเห็นละ <laughs> กูเห็นละ
เปิดเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ไอ้นัดนัดอีกอีกสิบวิอีกสิบวิอีกสิบวิ
เฮ้ย คุณนับวิ่งดู
ดีประตูประตูอีกทางนึงไหมประตูอีกทางนึง เอ้าเอาไปละ
เออ
ไปข้างหน้ามีไปไปแล้วไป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 
ไปแล้วไปแล้ว ไฟดับแล้ว
บายบายเบบี้บู
อู้ มองมอง
แม่งมึง
กูไม่อยู่แล้วกูไปแล้วลาก่อน <laughs> กูไปแล้ว
โอเคกูว่ากู กูไปแล้วไอ้เหี้ยกู
สิ้น
กูไปแล้ว
วิ่งเลยกูไปแล้ว
กูไม่อยู่แล้ว
สิ้นพระชนเรียบร้อยแล้วไอ้
ไม่ ไง
กูไป
กูเหลือหนึ่งชีวิตไอ้ชัย
เอ้ยพวกพวกกูได้เช็คแล้ว
ชีวิต
ใช่ว่าเกิดว่ากูได้ตังค์แล้วกูกลับบ้านแล้วกูไม่เจอ
พวกกูได้ตังค์แล้วบุญนัท
รอแล้วเย้
เอ้ยรอดละ เอ้ยเกือบตายแล้วกู
เต้นเลย